เอามวนมวนมวนเอามวนมวนมวนผมมวนผมมันฮะเออรอบกลางวันนะหัวค่ำหน่อยดูวอลเลย์บอลคราวนี้ฟุตบอลหญิงยูสิบเก้านะฮะที่ติดตามมาตลอดหลายเกมนะฮะทำให้ผมม่วนอีกแล้วมันชื่นอุราครับชนะใครก็ไม่เหมือนกับชนะเหงียนครับคว้าแชมป์เป็นที่เรียบร้อยสำหรับทีมหญิงของเรานะครับในชุด ยู สิบเก้า หลังจากที่ทำการเล่นนะเอาชนะทีมชาติเวียดนามไปได้ในเกมนี้แบบเหนือเหนือเลยนะเหงียนสู้เราไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงครับโดยเฉพาะยิ่งเรื่องของแนวรุกนะครับที่เป็นจุดเด่นในชุดนี้ผลงานดีเหมือนเดิมนะวันนี้แกนกำลังหลักของทีมชาติไทยครับในการลงเจอกับเวียดนามนะก็นำมาโดยอาทิมาบุญประกันภัยผู้รักษาประตูนะมานิตาน้อยเวทอันนี้เป็นลูกของมานิตน้อยเวทนะครับหลายคนคงรู้จักแล้วก็พิญญพัฒน์กินคล้ายริญญพัฒน์มูลดงนะครับอ่าพวกนี้รู้สึกว่าจะอยู่ในชุดใหญ่ไปแล้วนะรัชตาเถาเบารัตวรินทร์อินทรบำรุงกุลิศลาลิมปวานิชนะครับเบอร์สิบโคตรเจ๋งเลยคนนี้สิบเอ็ดพัชรากรคูเชื้อสิบสามปีชาพรเครือชื่นชมสิบหกนชนกโกสันศาสกุลแล้วก็ยี่สิบปริชาติทองรองนะครับคนนี้ก็เคยขึ้นสู่ชุดใหญ่มาแล้วนะฉะนั้นแล้วประสบการณ์จากนักเตะชุดนี้อยู่ในชุดใหญ่หลายคนนะทำให้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ที่ได้รับมาช่วยในชุดเยาวชนได้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับทำให้รูปเกมเป็นเราที่ครองเกมใส่เวียดนามซะส่วนใหญ่นะครับแล้วเกมบีบของเราเนี่ยทำได้ดีกว่าเวียดนามทุกประการเลยแนวหน้าของเรานี่จะช่วยกันนะครับเคลื่อนตัวบีบทุกจังหวะจนบางทีเหงียนเสียบอลไปเลยเอาคุณคิดเอาขนาดผู้ชายอ่ะผู้ชายถ้าเป็นเยาวชนเนี่ยโดนกดดันหนักๆเข้าก็เป๋เหมือนกันนะจะไม่ได้มีความนิ่งเหมือนกับระดับที่สูงขึ้นมานะแล้วคุณคิดดูว่าบอลหญิง basic ไม่แน่นระบบไม่ลงตัวด้วยถ้าใครดูบอลหญิงจะเห็นหลายๆเกมนะฮะบางทีดูไปก็อาจจะปิดไปเลยเพราะว่ามันไม่มันเหมือนกับฟุตบอลชายมันอาศัยจังหวะจากโคนหากจะชนะกันเนี่ยอาศัยความเด็ดขาดในแดนหน้าเท่านั้นซึ่งการทำเกมต่างๆนานามันก็ดูไม่ smooth นะครับซึ่งเหงียนก็รวนเตะทิ้งเตะขว้างไปเลยไทยก็ทักทายก่อนนะครับตั้งแต่นาทีที่เก้านะจากการซัดระยะไกลได้ลูกนิ่งก็ถือว่าลองเลยนะฮะฟุตบอลหญิงถ้าตรงกรอบเมื่อไหร่เป็นเรื่องเมื่อนั้นนะครับลูกนี้ก็เบียดข้างเสาออกไปแล้วก็อีกหนึ่งจังหวะหลุดทะลุนะครับของทีมชาติไทยบอลแทงช่องแบบนี้จะมีบ่อยนะยกข้ามกองหลังคู่แข่งนะแล้วก็แทงช่องเพราะว่ากองหน้าเราจะเป็นประเภทเก็บเกี่ยวบอลได้ดีและก็เก็บบอลได้กับตัวค่อนข้างนานเหมือนกันนะวางไปตรงนี้ก็ได้เปิดเข้ามาลุ้นหน้าประตูแต่เราโขกไม่โดนนะฮะเราก็จะได้เจ้าหนูผมทองท่านฝั่งซ้ายเนี่ยปั่นป่วนตลอดเวลาเลยนะก็จะเป็นคนที่มีเทคนิคค่อนข้างดีมองเผินๆก็นึกว่าผู้ชายเล่นจากลูกเตะมุมครับเราได้โขกนะแต่ก็เหินไปและสุดท้ายนะประตูของเรามาขึ้นนำเขาเป็นผลสำเร็จถือว่าได้เร็วนะฮะเกมก็นึกว่าจะตึงกว่านี้มาทำได้จากริญญพัฒน์มูลดงนะครับกัปตันทีมนาทีที่ยี่สิบเจ็ดคนนี้แหละนะเห็นพวกตัดผมสั้นๆในคอมเมนต์บอกเราเอาผู้ชายมาเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะเออ <laughs> จริงๆน้องๆเขาก็ทรงๆนี้แหละไม่มีปัญหาอะไรนะครับลิพัฒน์มูลดงเนี่ยได้บอลจากจังหวะการดักตัดนะทีมชาติเวียดนามเวียดนามเนี่ยเน้นเกมบิวอัพในแดนหลังเองนะครับก็จะมีเซนเตอร์เขาออกไปที่แบ็กนะแต่ความเฉื่อยนะการจับบอลที่ไม่นิ่งนะของเยาวชนหญิงเวียดนามมีเห็นเรื่อยๆลิพัฒน์มูลดงเนี่ยวิ่งมาตั้งไกลนะแต่ว่าเขาเข้าฉกบอลจากกองหลังเหงียนไปแบบหน้าตาเฉยเลยนะฉกแล้วก็ลากทะลุเข้าไปเพื่อที่จะกดนะซึ่งผมมั่นใจละตอนนั้นเพราะทีมหญิงชุดนี้จุดเด่นนะครับซึ่งไม่ใช่จุดเด่นของทีมชาติไทยในหลายๆชุดนั่นคือจุดเด่นทางด้านลูกยิงไกลนะจุดเด่นทางด้านนี้ผมถามว่าหลายๆชุดลักษณะแบบนี้ไม่ใช่จะยิงกันง่ายๆนะเราเห็นหลายครั้งมากที่มีลูกยิงไกลนะยิงจากหัวกะโหลกอะไรเงี้ยจากชุดนี้ซึ่งคมมากซึ่งหลุดไปเนี่ยผมมั่นใจแล้วว่าพวกน้องๆจะทำอีกซึ่งผมก็ลุ้นอยู่ว่าจะใส่อีกไหมนะจากโอกาสที่ได้รับนะฮะก็ปรากฏว่าเล็งแล้วซัดเลียดกระดอนหนีมือของผู้รักษาประตูนะอันนี้ซักซ้อมมาเป็นอย่างดีนะครับปกติแล้วบอลยิงเราก็จะเห็นยิงเบาๆนะเหมือนส่งคืนอะไรเงี้ยแต่ว่าเนี่ยยิงแล้วมันกระดอนหนีจังหวะปัดของผู้รักษาประตูพอดีนะตรงกรอบแล้วก็เข้าไปเป็นหนึ่งศูนย์ของทีมชาติไทยขึ้นนำเวียดนามอย่างสะอกสะใจนะฮะหลังจากนั้นเกมของเราก็ยังบีบเวียดนามได้อย่างต่อเนื่องนะแม้ว่าเวียดนามจะพยายามดันเกมรุกเข้าไปในกรอบครับแต่เวลาเล่นเกมรับพวกเราก็ป้องกันกันสุดพลังแรงเหวี่ยงดูนะครับกองกันอยู่ในเขตโทษเพียบเลยเหงียนก็ล้มระเนระนาดเพราะว่าเหงียนเวลาขึ้นเกมรุกเนี่ยขึ้นไม่กี่คนนะเพิ่งจะเติมมันขึ้นมาเรากองกันอยู่ตรงนั้นก่อนที่เราจะตอบโต้มาครับแล้วยิงสวนเวียดนามอีกครั้งหนึ่งเวียดนามยืนเลยฮะยืนสารภาพแต่บอลชนเสาก็เลยจบครึ่งแรกไปที่ หนึ่งศูนย์ เท่านั้นนะครับไทยก็ยังไม่ได้ประตูเพิ่มทั้งที่เกมดูเหนือกว่าแต่ว่าความซวยเนี่ยมาอยู่ที่ช่วงครึ่งหลังนะครับไทยของเรากลับกลายเป็นว่ามาเสียประตูตีเสมออย่างไม่น่าเชื่อครับอันนี้ก็เป็นความผิดพลาดของการเช็คของแผงหลังเรานะโดนยกข้ามมานะไม่มีอะไรเยอะบอลเหงียนก็คือยกข้ามมาลุ้นแดนหน้าเอาแต่เราไปเกี่ยวเขาล้มในเขตโทษก็เลยโดนเป่าจุดโทษให้สุดท้ายโดนทางด้านของทีทุยงาโดนะยิงตีเสมอเข้าไปในนาทีที่ห้าสิบเอ็ดจากนั้นเราก็พยายามเดินเกมเข้าใส่นะครับโดยเฉพาะแนวหน้าของเราเนี่ยดันเข้าพร้อมๆกันเหงียนก็ไปไม่เป็นอีกเช่นเคยแถมยังมาเสียจุดโทษให้ไทยนะครับจากจังหวะกุลิศลาทายานเข้าไปในกรอบนะบอกแล้วว่าเป็นกองหน้าที่ครบเครื่องนะครับความคล่องตัวมีเก็บบอลได้และก็ทะลุทะลวงแบบนี้แหละแต่อย่าให้ได้ง้างนะง้างนี่เป็นอีกหนึ่งอาวุธที่หนักหน่วงเลยสำหรับกุลิศลาก็ทะลวงไปจนเหงียนต้องตัดฟาวล์มาไม่งั้นได้ง้างแน่นอนก็เป็นจุดโทษคืนให้กับทีมชาติไทยนะยิงขึ้นนำเหงียนไปได้อีกหนึ่งประตูในนาทีที่หกสิบสองกุลิศลาลุกขึ้นมาซัดเองสังเกตชุดนี้ถ้าใครเป็นคนโดนทำฟาวล์คนนั้นจะลุกขึ้นมาซัดนะครับเท่านั้นยังไม่พอครับเกมของไทยก็มาได้จากปาริชาติทองรองครับเปิดบอลจากฝั่งซ้ายเข้าไปในกรอบเขตโทษก่อนที่จะมาถึงพัชรากรคูเชื้อนะยิงด้วยสายเสียบประตูเข้าไปถือว่าเป็นประตูปิดกล่องของไทยเราด้วยนะครับเพราะว่าเกมมันระดับแตกต่างกันเยอะแล้วลูกยิงเนี่ยเป็นลูกยิงที่ทั้งหนักทั้งแรงเต็มข้อเต็มลำเลยนอกกรอบเขตโทษด้วยนะครับบอลโคตรพุ่งแล้วก็แหกหน้าเหยียนไปเลยฮะหนีออกไปในนาทีที่หกสิบแปด signature ยิงหนักยิงไกล สรุปเกมนี้ไทยเอาชนะเวียดนามสามประตูต่อหนึ่งคาบ้านคารังเลยนะฮะเงียบกริบครับลำพังเงียบอยู่แล้วแฟนบอลฝั่งนู้นไม่มีเลยนะแต่อยู่อีกฝั่งหนึ่งเข้ามาเชียร์กันเจอไทยยิงแล้วบอก ไม่เอาไม่พูดเด็กชุดนี้มันแสบจริงๆนะฮะชนะ สามหนึ่ง คาบ้านก็ถ้าใครติดตามก็จะเห็นว่าโดนมาเยอะนะฮะชุดนี้คือให้พักน้อยๆนะแล้วก็เตะบ่ายสาม สิบห้านาฬิกาในทุกวันต่อเนื่องกันพักสองวันเตะพักสองวันเตะโคตรโหดสำหรับเด็กสิบเก้าแล้วก็เป็นผู้หญิงด้วยจัดสนามแข็งโป๊กนะฮะสนามโรงเรียนให้แล้วโอ้โหแย่มากโดนวิจารณ์เยอะพวกเธอก็เลยสะใจเป็นพิเศษหลังจากชัยชนะครั้งนี้นะครับสาวกเหงียนอยู่ไม่ได้เหมือนกันเนี่ยฟุตบอลเวียดนามบอกว่าพวกเขาเก่งแค่เรื่องคุยโม้เท่านั้นนี่ครับเนี่ยโปรดบอกสาวเวียดนามว่านี่คือฟุตบอลไม่ใช่ศิลปะการแสดงนะฮะนี่ฮะเอาล่ะกลับบ้านแล้วแต่งงานมีลูกซะพวกคุณเล่นฟุตบอลไม่เป็นหรอกนี่โค้ชหญิงทีมเวียดนาม ยู สิบเก้า ห่วยมากแนวรุกไม่เชื่อมโยงกันไม่เข้าใจกันยิงประตูยากมากความคิดเห็นต่อมาฮะบอกว่าทุกชุดช่วงนี้เขาไม่แพ้ไทยกันชุดนี้แย่มากนะนี่ฮะนรก ในบ้านแท้ๆยังเก็บไม่ได้เรียกว่าเดือดจัดเดือดจริงนะฮะความเขียนต่อมาบอกว่าเป็นสัญญาณบ่งบอกอนาคตได้หญิงไทยชุดนี้แกร่งตั้งแต่เริ่มต้นฉันผิดหวังจริงๆนี่ฮะความเขียนบางส่วนเท่านั้นนะเอามาให้ชมพอหอมปากหอมคอก็โหดจริงๆนะครับรวมแล้วห้าเกมไทยของเรายิงไปยี่สิบห้าประตูด้วยกันนะรอบชิงยิงน้อยหน่อยยิงไปสามเม็ดก่อนหน้านี้รอบรองยิงห้าเม็ดรอบชิงก็สามรอบแบ่งกลุ่มยิงนัดละ หกเจ็ด ลูกเชื่อแล้วว่าคมจริงนะ <laughs> ถ้าใครอยากดูไปย้อนดูในเพจของเวียดนามได้ยิงประตูแต่ละลูกคมจัดจริงๆคว้าแชมป์คาบ้านของเหงียนครับเป็นเรื่องราวที่ยินดีปรีดาไม่ว่าจะชุดไหนเราสนับสนุนซึ่งกันและกันวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอใหม่คลิปหน้าไปแล้วนะจ๊ะสวัสดีนะจ๊ะนายจ๋า